ค่ะ เกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนก Subkingdom Protozoa นะคะ เกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนกก็คือการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ การเคลื่อนที่นะคะจะมีทั้งหมด สี่ แบบ ได้แก่ หนึ่ง การเคลื่อนที่โดยใช้แฟลเจลลัม สอง การเคลื่อนที่โดยใช้เท้าเทียม สาม การเคลื่อนที่โดยใช้ซีเลีย และ สี่ เคลื่อนที่ไม่ได้นั่นเองค่ะ ค่ะ ไปดูแผนผังกันเลยนะคะ ค่ะ Subkingdom Protozoa นะคะ จะมีทั้งหมด สาม ไฟลัมค่ะ ไฟลัมที่มีชื่อยาวนะคะ จะแยกเป็นสอง ซับไฟลัม เพื่อให้มีการเคลื่อนที่ สอง แบบนั่นเองค่ะ ได้แก่ไฟลัม Sarcomastigophora ค่ะ ค่ะ ถ้ามีการเคลื่อนที่โดยใช้แฟลเจลลานะคะ จะอยู่ในซับไฟลัม Mastigophora ค่ะ คือโปรโตซัวที่ดำรงชีวิตคล้ายพืช มีโคลโรพลาสต์ มีรงควัตถุอยู่ภายในเซลล์ในตัวนะคะ จะอยู่ในคลาส Phytomastigophora ค่ะ จีนัสหลักๆก็จะเป็นพวกยูกิน่า ฟาคัฟ วันฟอร์ มอติลูกา จิโนนิเดียม เพอริเดียม ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าโปรโตซัวสร้างอาหารเองไม่ได้ ดำรงชีวิตคล้ายสัตว์นะคะ จะอยู่ในคลาส Zoomastigophora ค่ะ ก็จะเป็นพวกทิสแพนโซมา ลิสเมเนีย ไตโซโมแนนนะคะ พวกเหล่านี้ก็จะก่อให้เกิดโรคค่ะ แต่ถ้าจีนัสหลักๆก็จะเป็นไตโคนิวฟานะคะ คือโปรโตซัวในลำไส้ปลวก ก็จะดำรงชีวิตเป็นบวกๆนะคะ ก็คือ mutualism ค่ะ ค่ะ ต่อไปถ้ามีการเคลื่อนที่โดยใช้เท้าเทียมนะคะ จะอยู่ในซับไฟลัม Sarcodina ค่ะ ก็คืออะมีบานะคะ หลักๆ จีนัสหลักๆ ชื่อเดิมของอะมีบาจะเป็นอะมีบาโปรเตียนะคะ ก็คือเคลื่อนที่โดยใช้เท้าเทียมค่ะ จะมีทั้งหมด สี่ แบบย่อยนะคะ ได้แก่ หนึ่ง Lobopodium สอง Filopodium สาม Reticulopodium สี่ Axopodium นะคะ แล้วก็จะสอดคล้องกับชื่อคลาสด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ การเคลื่อนที่โดยใช้ซิเลียนะคะ ก็จะอยู่ในไฟลัม Ciliophora นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยพวกพารามิเซียม วอติเซรา สแตนเตอร์ สไตโลนิเคียนะคะ ต่อไปนะคะ ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ก็จะจัดอยู่ในไฟลัม Apicomplexa นะคะ จีนัสหลักๆก็จะเป็น พลาสโมเดียมนะคะ ก็จะเป็นเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคมาลาเรียนั่นเองค่ะ ค่ะ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ